สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MK Auto Review ช่องที่เรานำเสนอรีวิวยานพาหนะสุดพิเศษรถยนต์มอเตอร์ไซค์อากาศยานรวมถึงอุปกรณ์ทางการทหารจากทั่วโลก และวันนี้เรามีสิ่งที่น่าสนใจมากๆมาฝากกันนั่นคือการรีวิว RTAF-6 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกฝนที่ผลิตโดยประเทศไทยเองสำหรับกองทัพอากาศไทยหรือ Royal Thai Air Force ที่มีบทบาทสำคัญในการฝึกนักบินรุ่นใหม่ให้มีความพร้อมก่อนขึ้นปฏิบัติหน้าที่จริง RTAF-6 ถือเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การฝึกที่เข้มข้น แต่ในขณะเดียวกันก็เน้นความปลอดภัย ความคุ้มค่าและการบำรุงรักษาที่ง่าย RTAF-6 รุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2025 นี้มีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้านเริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ลูกสูบแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ให้กำลังขับเคลื่อนที่มั่นคงและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เหมาะกับการฝึกทักษะการบินขั้นพื้นฐานและขั้นกลาง ตัวเครื่องทำจากวัสดุผสมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยให้เครื่องบินมีสมรรถนะที่ดีขึ้นในทุกๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นความเร็วการบังคับควบคุมหรือการประหยัดเชื้อเพลิงความเร็วสูงสุดของ RTAF-6 อยู่ที่ประมาณ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สามารถฝึกการบินในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสมจริง ภายในห้องนักบินมีการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น ติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่แสดงข้อมูลการบินอย่างครบถ้วน ทั้งความเร็วความสูงทิศทางและสถานะต่างๆ ของเครื่องยนต์นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายและชัดเจน ทำให้เพิ่มความปลอดภัยในการฝึกบิน นอกจากนี้ระบบควบคุมการบินยังถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายเหมาะสมกับนักบินฝึกหัด ทั้งคันบังคับและแผงควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างมีประสิทธิภาพ RTAF-6 ปี 2025 ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เช่นระบบเบรกที่ตอบสนองเร็วขึ้นระบบร่มชูชีพฉุกเฉินที่ติดตั้งมาให้สำหรับนักบิน และโครงสร้างที่ออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ช่วยลดความเสียหายและเพิ่มโอกาสรอดชีวิตหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น ในส่วนขององค์การบำรุงรักษา RTAF-6 ถูกออกแบบให้สามารถดูแลได้ง่ายขึ้น ชิ้นส่วนต่างๆ สามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาการซ่อมบำรุงและเพิ่มเวลาที่เครื่องบินสามารถขึ้นบินได้จริง ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญสำหรับกองทัพอากาศไทย เพราะช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพในการฝึก นอกจากสมรรถนะและความปลอดภัยแล้ว RTAF-6 ยังมีดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยและสะท้อนความเป็นไทยอย่างชัดเจน สีตัวเครื่องถูกออกแบบให้เป็นสีเทาผสมกับลวดลายที่ดูดุดันแต่เรียบหรู แสดงถึงความมุ่งมั่นและความเป็นมืออาชีพของนักบินไทย ปีกของเครื่องบินถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง ช่วยให้สามารถเลี้ยวได้อย่างแม่นยำและมั่นคง อีกทั้งยังสามารถทำการบินผาดแผลงเบื้องต้นได้ ทำให้นักบินฝึกหัดได้ฝึกฝนทักษะการควบคุมในระดับที่ยากขึ้นได้ เมื่อพูดถึงสเปคทางเทคนิค RTAF-6 มีความยาวประมาณ 7.5 เมตร ความกว้างปีก 10 เมตร น้ำหนักเปล่าประมาณ 800 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ลูกสูบที่ให้แรงม้าประมาณ 350 แรงม้า สามารถบินขึ้นได้ในระยะทางสั้นๆ และมีรัศมีการบินประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิง 1 ครั้ง ทำให้สามารถทำการฝึกในหลายรูปแบบ ทั้งการบินในเส้นทางตรงการบินวนซ้ำการบินกลางคืน และการลงจอดในสภาพแวดล้อมที่จำกัด นักบินที่เคยฝึกบน RTAF-6 หลายคนให้ความเห็นว่าตัวเครื่องบินให้การตอบสนองที่ดีและเสถียร ทำให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังให้ความรู้สึกมั่นใจเพราะระบบความปลอดภัยที่ครบครัน สำหรับผู้ฝึกหัดแล้วเครื่องบินลำนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการก้าวสู่การเป็นนักบินมืออาชีพในอนาคต RTAF-6 ยังถูกใช้ในการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน เช่นทีมซ่อมบำรุงและวิศวกรเพื่อให้สามารถเรียนรู้ระบบของเครื่องบินอย่างละเอียด ซึ่งจะช่วยให้การบำรุงรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถดัดแปลงเพื่อนำไปใช้ในงานลาดตระเวนทางอากาศ หรือภารกิจพิเศษอื่น ๆ ได้อีกด้วยเพราะโครงสร้างของเครื่องบินถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง สำหรับกองทัพอากาศไทย RTAF-6 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินฝึกฝนธรรมดาเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการบินของประเทศไทยเอง แสดงถึงความสามารถในการพัฒนาและผลิตอากาศยานที่ตอบโจทย์ความต้องการได้จริง ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพและลดการพึ่งพาต่างประเทศได้อย่างมาก ถ้าทุกคนชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง MK Auto Review ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์มอเตอร์ไซค์เครื่องบิน และอุปกรณ์ทางการทหารรุ่นใหม่ๆ จากทั่วโลก เราจะนำข้อมูลล่าสุด และการวิเคราะห์เชิงลึกมาฝากทุกคนเสมอ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ